เห็ดอะไรหนอ เห็ดอะไร ไม่รู้จัก เดี๋ยวเก็บไปก่อน ระโงกขาว ฟุกฟุก หลายคนมองข้าม ไม่ขึ้นมาจุดนี้ แมลงก็เริ่มกัดกินละ มาไม่ทันนี่เน่าหมด เห็นอะไรบ้าง ขาวๆ นะ ไข่ น้องไข่ นี่ไข่ สองไข่ เฮ้ย สามไข่แล้ว นี่ครับ อยู่กันห่างๆ เอ๊ะ เจอกันสามไข่ ไป ลุย ไข่ระโงกขาว ยังออกไม่เยอะนะครับ มาไม่ทันก็แมงเอาไปกินหมด สามไข่อยู่ห่างกันจัง แมงกำลังเจาะ เนี่ย ทั้งแมงทั้งด้วง จุดนี้สามไข่ ไป ลุยกันต่อครับ หมานแล้วทุกคน หมานแล้ว หมานแล้ว หมานแล้วครับ อุ้ย ฟลุก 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 ฟลุกจริงๆ ตอนแรกผมเดินมาข้างบนนะครับ เห็นเหลืองๆ นึกว่าลูกของต้นอันนี้นะครับ ไม่คิดว่าจะหมานขนาดนี้ทุกคน ฟลุก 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 นี่อีกครับ กำลังแบบพอดีเลยนะครับ นี่ทุกคน ดูครับ อลังการเห็ดระโงกเหลืองนะครับ เพิ่งเจอป่าแรกนะครับ สวยๆ ขนาดนี้ทุกคน เฮ้ย หมานแล้ว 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 หมานแล้วทุกคน นี่ครับ ระโงกเหลืองครับ กี่ดอก เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวสามดอก ไม่คิดว่าจะหมานนะครับวันนี้ ตอนแรกนี่ไม่เจอเห็ดเลยนะครับ เนี่ย เดินมาแล้วเริ่มเห็นแล้วทุกคน เดินไปตั้งไกลนะครับ ที่ไหนได้เห็ดอยู่ใกล้ๆ นะครับ แน่ เจ้าตัวนี้แอบมากินไปครึ่งหนึ่งแล้ว ระโงกเหลืองสวยๆ นะครับ เป็นไข่ก็ไม่สวยเท่าไหร่เนี่ย ถ้ามันออกแบบขนาดนี้นี่กำลังสวยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กี่ดอกจุดนี้นะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อน อุ้ย สวยๆ ครับ อยู่เรียงเป็นแถวเลยจุดนี้ อันนี้ดอกใหญ่นะครับ อู้ ถ้าได้อย่างนี้หมดนี้ ยังกะระโงกขาวเลยครับทุกคน สวยมาก นี่ครับ งามๆ เลย งามๆ เห็ดยังออกไม่เยอะนะครับ ยังไม่แบบออกทั่วนะครับ ออกเป็นบางจุดนะครับ เต็มมือแล้ว สี่ดอก นี่วางก่อน ดอกนี้ กำลังสวยเลยครับ อันนี้ กำลังแบบออกมาเมื่อคืนเลย อุ้ย นานๆ จะเจออย่างนี้ครับ ถือว่าฟลุกนะครับวันนี้ เกือบจะเดินเลยไปแล้ว ย้อนมาเห็นพอดี อยู่นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวเรามานับกันว่าจุดนี้ได้กี่ดอกทุกคน อยู่ในมือผมนี้ห้าดอกนะครับ เดี๋ยวเรียงให้ดูเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ดอกทุกคน จุดเดียวนะครับ ถ้าได้แบบนี้หลายๆ หลายๆ จุดนี่โอเคเลยครับ แหม แต่ว่ามันแบบไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เจอจุดนี้แล้วเยอะ 12 ดอก ไปลุยกันต่อครับผม เฮ้ย มันมัน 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 เก็บใส่ตะกร้าครับ มันมัน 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 ไปครับผม ลุยกันต่อครับ